仲間がやられました。封印、王国の断り。封印、三種の神器。一騎当千。封印、
โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ผมนายตัวประกอบกับเกม onmyoji Arena กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ก็ถึงคิวอีกหนึ่งชิกิมิที่มีทางบ้านขอมาแล้วนะครับผมกับพังพรนินจา furi เอาจริงตัวนี้เขาขอเป็นเดือนแล้วนะ แต่ผมเพิ่งมีโอกาสได้ทำนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งชิกิมินะครับสายนินจากึ่งซามูไรนะครับผมมันมีความถึกประมาณนึงเลยนะ skill โดยรวมพวก mechanic อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความโฉบเฉี่ยวประมาณนึงเลยนะครับผมสมกับเป็นนินจาพังพรนะ skill ของ furi จะเป็นยังไงการเล่นของ furi จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันในช่วงของการอธิบาย skill กันเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จุดเด่นเช่นเคยนะครับจุดเด่นของ furi นะครับวายุพิทักษ์หากมีศัตรูอยู่ในรัศมีของ furi นะครับผมและศัตรูตัวดังกล่าวนะครับได้รับเอฟเฟกต์ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ตัวของ furi นะครับจะได้รับเอฟเฟกต์ลดความเสียหาย 4% ในส่วนของตัวนี้สามารถซ้อนทับได้นะครับผมสูงสุดอยู่ที่ 5 ตัวเลยนะครับก็ 20% นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ slow จาก skill หรือจะเป็นเอฟเฟกต์ slow จากพวก item ในส่วนของตัวนี้มีผลหมดเลยนะครับ โจ๊ะเขาให้เห็นไหมเด้งแล้ว ในส่วนของตัวนี้จะเป็นแบบ 5 เป้าหมายนะครับ เห็นไหม stack ที่อยู่ช่วงด้านล่างของตัว furi จะเป็นประมาณนี้นะ skill ที่1นะครับเพลิงอัศนีประทับ furi นะครับจะทำการติดระเบิดแก่ศัตรูที่อยู่ในรัศมีในลักษณะของทรงพัดนะครับ สร้างความเสียหายกายภาพ แล้วก็นับถอยหลังเวลาอีก 1.2 วินาทีนะครับระเบิดที่ฝังไว้นะครับจะทำการระเบิดออกสร้างความเสียหายกายภาพ และสร้างเอฟเฟกต์ stun อีก 0.9 วินาทีนะครับผมหากระเบิดที่เราทำการฝังใส่นะครับเป็นชิกิมิหรือ monster นะครับจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมรอบตัวอีก 50% นะครับผมในส่วนของตัวนี้โดนเอฟเฟกต์ stun ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากเราใช้ skill นี้นะครับฝังใส่จำพวก creep ความเสียหายรอบตัวที่สร้างนะครับจะเหลือเพียง 10% เท่านั้นนะครับผม แล้วก็เมื่อเราใช้ skill นี้นะครับตัวของ furi นะครับจะสามารถเคลื่อนที่ไปยังทิศทางที่ลูกศรเรากำหนดได้นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับเราจะสามารถเลือกทิศทางตามแอนะล็อกของเราได้เลยนะครับผมถ้าเราเลือกถอยหลังหลังจากไล่ skill แล้วเราก็จะถอยหลัง ถ้าเราเลือกไปซ้าย หลังจากเราใช้ skill แล้วเราก็จะไปซ้าย skill ที่2นะครับดาบล่องวายุ furi นะครับทำการขว้างกงจักรยักษ์ไปยังทิศทางที่กำหนด สร้างความเสียหายกายภาพแก่ศัตรูที่อยู่ระหว่างทาง พร้อมกับลดความเร็วเคลื่อนที่อีก 40% นาน 2.5 วินาที โดยดาวกระจายยักษ์ที่เราทำการปาไปนะครับจะตกลงพื้นเมื่อสิ้นสุดปลายทางของ skill หรือโดชิกิมิตัวแรก โดยถ้าปาโดชิกิมินะครับผมตัวของดาวกระจายนะครับจะตกไปยังด้านหลังของเป้าหมายนะครับผม แล้วก็เมื่อตัวของ Furi นะครับทำการเก็บดาวกระจายขึ้นมาอีกครั้ง ภายในเวลา 3 วินาทีนะครับ การโจมตีปกติจะอัปเกรดเป็นการสร้างความเสียหายรอบตัวนะครับ และเมื่อทำการใช้การโจมตีปกติแบบอัปเกรดนะครับผมโจมตีโดนศัตรูก็จะสร้างความเสียหายกายภาพพร้อมกับฟื้นฟู HP ให้กับเราด้วยนะครับต่อ 1 เป้าหมายนะครับผมในส่วนของตัวนี้ถ้าเราตีโดนเยอะ ในส่วนของเอฟเฟกต์ฟื้นฟูก็จะฟื้นฟูเพิ่มขึ้นนะครับผมตามจำนวนเป้าหมายที่เราตีโดนเลยนะ แล้วก็หากสกิลนี้ครับโจมตีโดนชิกิมิศัตรูนะครับการฟื้นฟูจะคิดเป็น 100% ของค่าที่สกิลกำหนดมาเลยนะครับแต่ถ้าหากการโจมตีแบบพิเศษนี้ครับโดน creep หรือพวก monster เอฟเฟกต์การฟื้นฟูจะลดลงเหลือเพียง 30% ของค่าตัวเลขที่สกิลได้กำหนดมานะครับ แล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์ฟื้นฟูนี่นะครับจะเพิ่มได้สูงสุด 200% ต่อการโจมตีแบบอัปเกรด 1 ครั้งนะครับผม สกิลที่ 3 นะครับ ห่วงคล้องยึดมั่น Furi ทำการขว้างตะขอออกไปยังทิศทางที่กำหนดตัวตะขอนะครับจะทำการเชื่อมโยงกับเป้าหมายที่เราเชื่อมนะครับผมทุกเป้าหมายเลยนะครับยกเว้นกำแพงกับ creep นะครับผมโดยหลังจากที่เราทำการเชื่อมแล้วนะครับตัวเราจะทำการหมุนไปยังรอบตัวเป้าหมายนะครับผม โดยทิศทางที่เราจะโหนไปนะครับผมจะเป็นทิศทางที่เรากำหนดก่อนที่จะทำการโหนเลยนะครับถ้าเราลาก analog ไปซ้ายเราก็จะโหนเริ่มจากซ้าย แต่ถ้าเราลาก analog ไปขวาเราก็จะเริ่มโหนจากขวานะครับ แล้วก็ระหว่างที่เราใช้สกิลนี้นะครับผมจะได้รับเอฟเฟกต์ลดความเสียหาย 50% และเมื่อเราทำการกดใช้สกิลอีกครั้งหลังจากที่เราทำการโหนแล้ว จะไปทำการดึงตัวเองเข้าหาเป้าหมาย พร้อมกับรวบศัตรูที่อยู่ในระหว่างทางที่เราทำการดึงตัวเองเข้าหาเป้าหมายด้วยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับสามารถรวบหลายเป้าหมายได้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็ระหว่างที่เรารวบนะครับจะทำการสร้างความเสียหายกายภาพแก่ศัตรูที่เราทำการลากไปด้วยนะครับผม Ultimate Skill นะครับเสี้ยวเงาวายุ Furi นะครับทำการเรียกร่างแยกออกไปในบริเวณที่เรากำหนดนะครับและเมื่อร่างแยกไปถึงบริเวณที่เรากำหนดเรียบร้อยแล้วนะครับจะก่อพายุรอบตัวสร้างความเสียหายกายภาพทุกๆ 0.5 วินาทีพร้อมกับสร้างเอฟเฟกต์ลดความเร็วเคลื่อนที่ 16% แก่ศัตรูที่อยู่ในบริเวณของสกิลนะครับผมแล้วก็ร่างแยกที่เกิดจาก Ultimate Skill นะครับผมในส่วนของตรงนี้สกิล3สามารถเชื่อมได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของพายุที่ร่างแยกทำการก่อขึ้นมานะครับผมจะมีระยะเวลาทั้งหมด 5 วินาทีนะครับ โอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของสกิลของนินจาพังพร Furi หน้าที่ของ Furi นะครับผมก็เหมือนกับ assassin ทั่วไปเลยนะครับทำการล้วงตัวหลังก็หน้าที่ basic อยู่แล้วเนาะแต่ในส่วนของ Furi นะครับจะพิเศษกว่าแอดตัวอื่นก็คือตัวของ Furi นะครับมีความถึกมากพอที่จะสามารถเปิด fight หรือทำจังหวะสวยๆกับ team fight ได้นะครับผม combo ของ Furi ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับทำการปาสกิล2ไปบริเวณที่เรากำหนดนะครับผมจากนั้นเชื่อมต่อด้วยสกิล3และทำการโหนเข้าหาศัตรูโจมตีปกติ 1 ครั้งแปะด้วยสกิล1และหลังจากนั้นเราก็เรียกพายุออกมา อันนี้ก็จะเป็น combo แรกนะครับผม แล้วก็อีกแบบนึงนะครับ ในส่วนของตรงนี้จะทำการสลับจังหวะของ skill นิดหน่อยนะครับผมปา skill 2ไปเหมือนเดิม โหนด้วย skill 3รวบเข้าหาศัตรูกลาง ulti ก่อนตี1ทีแปะด้วย skill 1จากนั้นต่อด้วย skill 2อีกที แล้วก็ในส่วนของ trick ตัวละครนะครับ ตัวของ Furi นะครับ ไอ้ skill 3ที่มันทำการรวบอ่ะ มันสามารถรวบได้มากกว่า 1 เป้าหมายนะครับผม ในส่วนของตรงนี้ผมอยากจะให้เพื่อนๆ ระหว่างที่เราโหนไปอ่ะ แล้วก็หามุมดีๆนะครับผมทำการรวบศัตรูให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับผม ไม่จำเป็นต้องแบบรวบ5รวบ4รวบ5อะไรมันไม่จำเป็นต้องเวอร์ขนาดนั้นนะรวบ2รวบ3แค่นี้มันก็ดีแล้วนะครับผม ในส่วนของ item ของ Furi นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ item ประเภทกึ่ง tank กึ่ง damage ก็ออก item แบบทรงคล้ายๆ พวกซามูไรทั่วไปเลยนะครับ มีของ damage ที่บวกพวกเลือดบวกพวกเกราะนิดหน่อย เพราะตัวของ Furi มันสามารถเปิดไฟได้นะครับ แล้วก็ damage มันก็ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่เลย ถ้าออก item แบบนี้นะครับผม เพราะมันคือ item ของ top serv อีกแล้วนั่นเอง <laughs> โอเค หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจตามที่ผมอธิบายไปนะครับผม ในช่วงต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มในส่วนของ gameplay ของ Furi กันเลยนะครับไฮตู้
戦ってくれ。
โอเคมา อัพ skill 2ไปกันก่อนเลยนะครับ เพราะผมได้ลองแล้วเนาะ เมื่อก่อนผมติดอัพ skill 1 <laughs> แต่พอลองอัพ skill 2แล้วมันง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะ ต่อด้วย skill 1เลยนะฮะ ยิงรับโป๊ะ โอเค
集合せよ。
เชื่อไหมว่าผมเอาได้
แกไม่รอดแน่
สวยครับ combo เมื่อกี้ก็พอจะใช้ได้อยู่นะครับปาดาวกระจายไปก่อนเนาะ แล้วเราก็เข้าไปเก็บ แล้วก็ใช้แฟลชในการลดระยะเข้าหาศัตรู เน้น skill 2กันก่อนเลยนะครับ เพราะมันจะได้ดูดเลือดแรงๆ แล้วก็ cooldown เร็วๆด้วย เล่นป่าก็พยายามดูเลนบ่อยๆนะ เราจะได้ไป gank เพื่อนถูกเนาะ แต่ถ้าไม่มีอะไร fight อะไรอย่างเงี้ยเราก็รีบกลับมาฟาร์มดีกว่า
敵式神討ち取ったり。
เพราะถ้าเรายืนมันจะเสียเวลาฝันร้ายขึ้นบนนะ
仲間がやられました。敵式神討ち取ったり。
โห แล้วก็รวบ ulti
敵式神討ち取ったり。援軍が参戦。集合せよ。
集合せよ。敵の石像を破壊。
สวัสดีครับ
敵式神討ち取ったり。撃開始。敵式神討ち取ったり。
<laughs>
ก๋วยเตี๋ยว
敵式神討ち取ったり。仲間がやられました。封印、報告の断り。封印、三種の神器。一騎当選。
สวยครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับรากมะม่วงเถอะ
ไอ้เหี้ยเอากูมาฆ่าแท้ๆ
封印、詩人僧。疾風怒涛。
ต้องด่าได้สักทางสิว่าเรามันยอดนักดัก ดักที่แปลว่าเป็ดไม่ใช่
敵式神
ขาพุ่ง
敵式神討ち取ったり。仲間がやられました。
คาโลลูกไม่แหลมไปเหรอนะ คารู้ตัวเดียว เราไปเติมทันอยู่นะ
嘘、弁慶到来。封印、総国の断り。電光石火。仲間が
<laughs> เอาเลย
敵式神討ち取ったり。
โอ้ โอ้ทีม
仲間がやられました。敵の石像を破壊した。
อ่า อ่า
獅子奮陣。
ใส่กันอีกแล้ว
一騎当選。
โอ้โอ้อะไรจะขนาดนั้น
敵の石像を破壊した。
แล้วน่าจะโหนสวนไปเลยนะโอ้ได้เฉยวะเอาแตกหมดเลย
敵式神討ち取ったり。敵の石像を破壊した。敵式神討ち取ったり。
เบะ
弁慶到来。
โอ้ยโอเค น่าจะจบแล้วแหละ เจอทีมดีด้วยนะเกมนี้ ไม่เหมือนเกมก่อนหน้านี้ เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ โอ้แล้วได้ MVP วะคิดว่ายูคิโรจิจะได้เนี่ยเขาฆ่าเยอะกว่าผมอีกมั้งนั่น 15.3 โอ้เนี่ยเห็นไหมยูคิเขาฆ่าไปตั้ง 9 แต่เขาตาย 3 เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังสรุปในตัวของ Furi กันเลยนะฮะ โอเคครับเป็นกันบ้างครับสำหรับตัวละครอย่าง Furi สำหรับผมนะครับผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มันเล่นสนุกนะตัวละครตัวเนี้ยปาดาวกระจายหยิบตีโหนสลิงปาพายุอะไรไปเงี้ยมันสนุกดีนะตัวนี้แต่นั่นแหละฮะด้วยความที่ตัวมันค่อนข้างที่จะต้องพึ่งทีมระดับหนึ่งถึงตัวมันจะเปิดได้แต่ทีมมันก็ต้องเป็นงานให้เราด้วยเราไม่สามารถเล่นตัวเดียวแบกได้อยู่แล้วเนาะแล้วก็ในส่วนของข้อเสียที่ผมมองเห็นเลยก็คือ skill 1ระยะมันค่อนข้างที่จะสั้นไปหน่อยเข้าใจว่ามันต้อง combo แต่ในกรณีที่เราไม่ได้ combo มันก็แทบแบบเราต้องไปยืนประชิดกับตัวเขาว่ามันถึงจะแปะ stun ได้เนาะแล้วก็ skill 3ค่อนข้างที่จะสั้นไปหน่อยนะครับผมแล้วก็แอนิเมชันมันค่อนข้างที่จะกว่าจะปาไปอะไรอย่างเงี้ยมันช้าแล้วไม่ช้ามากอ่ะแต่มันก็นับว่าช้าอยู่ดีนะแล้วก็สั้นไปหน่อยเนาะถ้าเทียบกับไอ้ผีผ้าอะไรอย่างเงี้ยผ้ามันยาวกว่านะแล้วก็เล่นสนุกมากกว่าด้วยโอเคก็จะมีประมาณนี้นะฮะโอเคครับเป็นกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้คิดเห็นยังไงคอมเมนต์พูดคุยเพิ่มเติมกันเลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์และ Subscribe ให้หน่อยนะครับ1คลิกของทุกคนคือกำลังใจมหาศาลของผมเลยนะฮะขอบคุณทุกคนที่กดให้นะครับ thank you ครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นติดตามรับชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายฮะ
เจอกันในเกมต่อไป